เศรษฐกิจไทยในปัจจุบันขับเคลื่อนด้วยธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีมากกว่า เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นสัดส่วนร้อยละสี่สิบของ จี ดี พี รวมทั้งประเทศ แต่จะเกิดอะไรขึ้นหากธุรกิจ เอส เอ็ม อี ล้มลง เศรษฐกิจของประเทศนั้นจะเป็นอย่างไร
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้มาพบกับรายการ เอส เอ็ม อี เงินล้านนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในเรื่องของมะพร้าวน้ำหอมฮันนี่นะคะ โดยเป็นธุรกิจของคุณป้าจันหอมมอฟเฟตค่ะ แล้ววันนี้จะมีผู้สนใจในธุรกิจสองท่านนะคะ จะมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยก็คือคุณเจริญชัยชื่นจิต แล้วก็คุณธนากรเทียมสอนค่ะ เชิญทั้งสามท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ
สวัสดีครั บ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
และนี่ก็คือเจ้าของธุรกิจมะพร้าวหอมฮันนี่นะคะ ก็คือคุณป้าจันหอมมอฟเฟตค่ะ ต่อไปจะเป็นผู้สนใจในธุรกิจสองท่านนะคะ ก็คือคุณธนากรเทียมสอนค่ะ แล้วก็คุณเจริญชัยชื่นจิตค่ะ ต่อไปเราก็จะเชิญผู้สนใจในธุรกิจสองท่านเชิญสอบถาม เกี่ยวกับธุรกิจของคุณป้าได้เลยนะคะ
เอ่อทำไมป้าถึงผลิตสินค้านี้ขึ้นมาครับ
อืมตอนแรกป้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ตอนแรกป้าคือเลี้ยงผึ้งมาก่อนเนาะพอดีไปอยู่ในที่โอท็อปเออแล้วก็นี้แฟนบอกว่าเออบ้านเรามีมะพร้าวเยอะเนาะทำยังไงให้เอาน้ำมันมะพร้าวออกมาป้าก็ทำให้เขาดูคือวิธีการเคี่ยวเหมือนเมื่อก่อนเหมือนเอามะพร้าวมาคั้นบีบกะทิแล้วก็เคี่ยวนะคะเคี่ยวแล้วก็ได้น้ำมันมะพร้าวมาเอาเขาบอกว่าโอ้ทำไมมันออกยากจังเลยเนาะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เขามีวิธีใหม่นะอ่าคือวิธีการสกัดเย็น
อืม
อ่าป้าก็ทดลองทำมานะคะ
ค่ะ
แล้วในเรื่องของการตลาดนี้ป้าเอาไปขายที่ไหนบ้างครับ
อ๋อขายอ่าโอท็อปขายดีที่สุดคือเวลามีงานโอท็อปนะคะจะไปขายแล้วก็จะไปขายที่โรงพยาบาลไทยที่เขามีสินค้าปลอดสารสินค้าเพื่อสุขภาพค่ะแล้วก็ตามตลาดเอ่อถนนคนเดิน
เออ
ค่ะ
แล้วแต่แต่ละเดือนเนี่ยป้าป้าผลิตได้กี่กี่ขวดนะฮะกี่
อืมคือป้าไม่ได้ผลิตคือมีเวลาก็ผลิตเวลามีมะพร้าวก็ผลิตแต่วันหนึ่งเนี่ยป้าจะผลิตได้ประมาณอ่าประมาณเจ็ดขวดเนี่ยวันหนึ่งถ้าผลิตถ้าวันไหนผลิตคือใช้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
งั้นต่อไปขอเชิญคุณธนากรสอบถามคำถามเกี่ยวกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของคุณป้าจันหอมได้เลยค่ะ
ป้าครับอ่าผมรบกวนช่วยบอกกระบวนการผลิตได้ไหมครับว่ามันมีวิธียังไงอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
อื ค่ะคือการผลิตเริ่มต้นคือจะต้องไปหาซื้อมะพร้าวมาก่อนเนาะ
ครับ
มะพร้าวมาแล้วมาจ้างคนเฉาะเอาเปลือกออกเสร็จแล้วก็เอาผิวมันออกเขาก็จะเอามะพร้าวมาให้ป้าเป็นลูกป้าก็เอาไปล้างล้างเสร็จแล้วป้าก็เอาไปโม่
ครับ อื
อ่าโดยการที่โม่เป็นเป็นมะพร้าวมาก่อนแล้วป้าก็จะเอาไปคั้นคั้นเป็นกะทิ
มครับ อืม มันจะออกมาเป็นกะทิเลยใช่ไหมครับ
เอามาเป็นกะทิคั้นเป็นกะทิก่อนเสร็จแล้วป้าก็เอาไปพักไว้ อ่าพักไว้ให้อ่าไขมันของมะพร้าวเนี่ยลอยขึ้นมา
อืมครับ ครับ
เสร็จแล้วป้าก็จะช้อนเอาแต่ไขมันตัวเนี้ยไปเข้าฟรีซ
อืมครับ
อ่าไปเข้าช่องฟรีซ
ครับ
อ่าเสร็จแล้วป้าก็จะเอาออกมาจากฟรีซใช้เวลาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงออกมาก็จะออกมาเป็นน้ำมันอ่าแล้วป้าก็จะตักตักตักออกมาก็จะได้น้ำมันมะพร้าวใสๆอย่างนี้เลย
อืมครับอ่าป้าครับแล้วคือไอ้ตอนตอนที่เราตอนที่เราเอามะพร้าวทิ้งไว้อะคือตอนนั้นอะมันจะออกมาเป็นสีใสๆแบบนี้เลยหรือว่าไม่เป็นใช่ไหมครับ
ไม่เป็นลูกไม่เป็นค่ะมันจะเป็นแบบแบบขาวๆเป็นไขมันขาวๆเป็นไข
อ๋อคือคล้ายๆเป็นสีของกะทิ
ค่ะ
คล้ายๆแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นอย่างนั้น
อื
หลังจากจะเอาไปใส่ตู้เย็นแล้ว
ม ครับ
เอาออกมามันถึงจะใส
อ๋อถึงจะใสใช่ไหมครับ
ค่ะ
และในส่วนของไอ้ที่ว่าเป็นที่ว่าส่วนที่เหลือเป็นกากที่เหลือคะป้าเราเอาไปใช้อะไรได้อีกไหมคะ
อ๋อ อ๋อตัวนี้คือป้าก็จะเอาไปเทใส่ต้นไม้อ่าเอาไปทำบางทีก็เอาไปหมักไว้ก่อนอ่าแล้วมาทำเป็นปุ๋ยได้
อ๋อ อ๋อ
ครับป้าครับอ่าผมสงสัยในเรื่องอ่าส่วนของการตลาดครับป้าคือว่าตอนเนี้ยป้ามีการเจาะตลาดเกี่ยวกับกลุ่มคนวัยไหนบ้างครับ
อ๋อคือป้าอยากจะเจาะทุกทุกกลุ่มคนเนาะไม่ว่าวัยรุ่นผู้ใหญ่หรือว่าวัยทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ยอยากป้าอยากเจาะ
ครับ อ๋อครับ
อ๋อ
แล้วช่วงนี้ครับอ่าเอาเป็นช่วงเนี้ยใกล้ๆครับคือว่าเอ่อกลุ่มคนไหนที่เขาสนใจเอ่อในผลิตภัณฑ์นี้มากที่สุดครับ
อ๋อคือสนใจคือเดี๋ยวนี้คือผู้รักสุขภาพนะ
ครับ
ที่สนใจในเรื่องผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวแล้วก็เครื่องสำอางน้ำมันมะพร้าว
ครับอืมอาจจะเป็นอ่าเป็นกลุ่มที่เขาสนใจใช่ไหมครับแล้วเอ่อป้ามีความคิดเห็นว่าเราจะสามารถที่จะเอ่อสืบสานต่อที่ว่าเราจะชี้กลุ่มเป้าหมายให้มากขึ้นนี่ได้ได้ยังไง
อืมป้าว่าเดี๋ยวนี้คือป้าอยากจะทำคือทุกกลุ่มเป้าหมายไม่ว่าวัยรุ่นหรือว่าเนี้ยอยากให้มาสนใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะคือป้าบอกว่าจะเอาเข้าไปใน
ครับ
concept เกี่ยวกับอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้คือปัจจัยสี่ปัจจัยสี่เพิ่มมาเป็นปัจจัยห้าคือ
อ๋อ ครับ
ทุกอย่างที่ใช้ในชีวิตมนุษย์เราเองเนาะ
อ๋อ
อืม
ครับ
ป้าครับถ้าผมสนใจผลิตภัณฑ์ของป้าเนี่ยป้าจะ อ่าบอกข้อดีข้อเสียได้ไหมครับ
ข้อดีก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเนาะใช้โดยที่ไม่มีการแพ้ ทุกเพศทุกวัยได้หมดเลยเนาะแต่ข้อเสียคือ ตรงที่กลิ่น อาจจะเป็นกลิ่นธรรมชาตินิดนึงกลิ่นโบราณวัยรุ่นจะไม่ค่อยชอบ
ค่ะ
เนาะ
ใช่ ก็มีแต่กลิ่นของมะพร้าวทั้งนั้นเลยไม่ได้แบบว่าถ้าป้าแบบว่าเปลี่ยนเป็นเอาสารอะไรแต่งกลิ่นขึ้นมาอาจจะแบบว่ากลุ่มวัยรุ่นอาจจะเข้ามาอะไรอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ อ๋อค่ะคือตัวนี้คือเราจะเน้นธรรมชาติมันก็เลย
ค่ะ
เอ่อจะหากลิ่นที่แบบเป็นกลิ่นสังเคราะห์มาใส่มันมันหอมจริงแต่ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ
แล้วโอกาสที่ป้าจะมีการขยายเกี่ยวกับการตลาดหรือขยายผลิตภัณฑ์ของป้าไหมครับ
อืม
เออคิดว่าจะขยายอยู่เดี๋ยวนี้คือจะป้าคิดว่าป้าจะเอาน้ำมันมะพร้าวไปทำสบู่ทำแชมพู
อืม
อ่ะจะ
ก็คือว่าทำให้มีผลิตภัณฑ์เยอะขึ้น
มันอ่ามากขึ้น
เพื่อตอบสนองต่อผู้บริโภค
ผู้บริโภคมาก
อ๋อครับ
คือทำให้เป็นปัจจัยสี่หรือปัจจัยห้าเดี๋ยวนี้ต้องมีปัจจัยห้าด้วยเนาะเออ
อ๋อ
ค่ะ
ของผู้บริโภค
แล้วป้ามีการนำสินค้าไปจัดจำหน่ายที่ไหนบ้างครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้คือป้าก็ทำตลาดในบ้านเราก่อนเนาะ
ครับ
แต่อนาคตคิดว่าถ้า เอ ซี เนาะป้าคิดว่าป้าจะ
ส่งออกต่างประเทศ
ส่งออกเนาะตอนนั้นคืออ่า
แล้วป้ามีการแบบเอาสินค้าเนี่ยไปโปรโมตตามอ่าใน social network ไหมครับไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ
เคยเคยลงแต่แต่มัน เราไม่ได้ ไปดูตรงนั้นไม่ได้ไปอัปเดตอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่มีลูกค้าอะไรที่มาตรงนี้เลย
แล้วที่ป้าบอกว่าการตลาดในประเทศเนี่ยป้า เอาไปจัดจำหน่ายที่ไหนบ้างครับ
อ๋อ ถ้าอย่างมีงานโอท็อปหรือว่า
อืม
อ่าจะมีงานเรื่องสุขภาพ
ครับ
อ๋อคือตัวนี้จะดีมากเลยถ้าเป็นเรื่องงานสุขภาพจะขายดี
อืมครับ
อ๋อ แล้วก็ไปถนนคนเดิน
อืม
แล้วก็อ่าตลาดที่ เขาเรียกว่าตลาดอะไรเหมือน ปลอดสารอย่างเงี้ยจะขายดี
ปลอดสารพิษครับ
ปลอดสารพิษอืม
งั้นผมขอดูเกี่ยวกับสินค้าป้าแต่ละชนิดได้ไหมครับป้ามีอะไรบ้างอ่ะ
อืมค่ะ
ขอให้ป้าแนะนำกับท่านผู้ชมเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อจะมีท่านผู้ชมที่สนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของป้านะครับ ครับ
คืออันแรกคือป้าจะมี น้ำมันมะพร้าวเนาะจากน้ำมันมะพร้าวแล้วป้าก็จะทำเป็นอ่า โลชั่น โลชั่นบำรุงผิวตัวนี้คือจะมีส่วนผสมของอ่าแว็กของน้ำของน้ำมันนะคะตัวนี้แล้วก็จะมีครีม ครีมตัวนี้ ค่ะครีมตัวนี้เป็นครีมบำรุงนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งกลางวันกลางคืน อ่ โดยที่ไม่ต้องไปหากันแดดไม่ต้องไปหาเซรั่มหรือจะเป็น cleansing ก็ได้นะคะตัวนี้เวลาเครื่องสำอางล้างหน้าด้วยเครื่องสำอางได้ค่ะและจะมีอีกตัวหนึ่งคือบำรุงริมฝีปากตัวเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติคือจะมีน้ำมันมะพร้าวกับขี้ผึ้งเนาะใช้ดีมากสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องปากแห้งปากแตกปากดำนะคะ
แล้วป้ามีการทดลองกับผู้ใช้ยังไงครับ สินค้าแต่ละชนิดเนี่ยฮะ
อืมเวลาป้าไปขายนะคะป้าก็จะแนะนำลูกค้านะในการที่ว่าเออน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเป็นน้ำมันบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะใช้แล้วจะดีต่อสุขภาพโดยที่ไม่ต้องไปหาอะไรยุ่งยากขวดเดียวเนี่ยได้ทั้งกินทาอมเนาะ
อืมงั้นผมลองใช้ดูเลยไหมครับป้า
ได้ไหมคะ
ค่ะเพราะว่าครีมทั่วไปที่หนูใช้เนี่ยหนูจะเป็นคนผิวแห้งอะค่ะหนูทาไปแล้วมันก็แตกเหมือนเดิม
ค่ะตัวนี้จะ อ๋อโอเคตัวนี้ลองดูค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ
อ๋อถ้าเป็นน้ำมันมะพร้าวนี่คือจะไม่แบบว่าซึมซับเร็วแต่ว่ามันจะค่อยๆซึมซับมันไม่ทำให้ผิวเราแห้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่ได้ทั้งวันเลยลูกไม่ต้อง
อ๋อนี่มันจะเป็นมีกลิ่นแต่กลิ่นของมะพร้าวอย่างเดียวเลย
อืม ค่ะกินธรรมชาตินะคะ
อ๋อ
อ่าครับป้าครับคือผมขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับว่าเอ่อสินค้ารายรับรายจ่ายคือพูดง่ายๆคือรายจ่ายรับรายรับรายจ่ายต่อต่อปีนะครับเอ่อมันเป็นยังไงบ้างครับป้า
อ๋อคือรายรับรายจ่ายบางทีถ้าเป็นอ่ามะพร้าวช่วงแพงมันก็จะ
อืม
อ่าได้นิดหน่อยเนาะแต่ว่ารวมแล้วคือประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะที่ที่คือรายรับรายจ่ายคือกำไรเราได้ประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับครับอ่าแล้วสมมติว่าช่วงมะพร้าวแพงเนี่ยป้าคือมีการขึ้นสินค้าหรือว่ายังไงไหมครับหรือว่าขายไปตามปกติเลย
ค่ะ อ๋อคือถ้ามะพร้าวแพงก็ขายราคาตามปกติเนาะ
ต่อขวด อืม
แต่ช่วงที่มันลงเราก็จะหา balance ตัวนั้น
ครับ
อ๋อ
แล้วไอ้จำนวนการผลิตของป้าเนี่ยคือว่าต่อปีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับคือว่าเยอะไหมครับหรือว่าขนาดไหน
อื มเยอะไหมบคือตัวนี้คือยังไม่ยังไม่แน่นอนและยังไม่ได้เจาะจง
ครับอื
อ่า
ม
อ่ะแล้วถ้าอย่างน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ตัวนี้ป้าจะขายในราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้สองร้อยยี่สิบบาทลูก
อ๋อ
สองร้อย
ถ้าสมมุติว่าบวกลบหักจากค่าผลิตแล้วเราจะได้ผลกำไรมากไหมคะคือมากน้อยขนาดไหน
อ๋อคือประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ๋อต่อต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งขวดผลิตภัณฑ์นี้หรือว่าทั้งหมด
ค่ะคือหมายความว่าอย่างป้าขายสองร้อยยี่สิบใช่ไหมป้าก็จะได้ประมาณห้าสิบกว่าบาท
ค่ะ อ๋อ
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วอย่างพวกตัวครีมทาผิวครีมทาหน้าครีมทาอะไรพวกเนี้ยค่ะอันนี้จะแพงกว่าหรือเปล่าแพงกว่า น้ำมันบริสุทธิ์หรือเปล่าเพราะว่ามีส่วนผสมอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจะแพงแพงกว่าน้ำมันเนาะคืออย่างนี้ร้อยร้อยซีซีเนี่ยเราขายอยู่เก้าสิบบาทถ้าเป็นตัวนี้แต่ถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยร้อยซีซีเนี่ยมันก็ประมาณร้อยบาทเอ้ยประมาณร้อยเออร้อยเอ้ยสี่อันนี้มันสี่สิบซีซีโทษทีลูกนี่สี่สิบซีซีป้าขายอยู่ร้อยบาทเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยถ้าร้อยซีซีเนี่ยป้าจะขายแค่หกสิบบาท
อื
อืมค่ะ
มค่ะและสุดท้ายนะคะขอให้คุณป้าฝากอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของคุณป้าสักนิดนะคะ
ค่ะคือป้าอยากจะแนะนำเนาะทุกคนทุกเพศทุกวัยเนาะหรือไม่ว่าวัยรุ่นคือให้กลับมาใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องไปมีผลข้างเคียงตามมาเนาะเออนี่แหละขอให้ทุกคนช่วยกัน
ถ้าสมมติว่ามีท่านผู้ชมสนใจในสินค้าหรือว่าสนใจที่จะสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จะสามารถติดต่อหรือสอบถามได้ที่ไหนบ้างล่ะคะคุณป้า
อ๋อค่ะคือถ้าป้าจะไปขายตามงานเนาะงานโอท็อปหรือว่าถนนคนเดินถ้าไม่เจอก็จะมาที่บ้านก็ได้นะบ้านเลขที่หนึ่งแปดสี่หมู่สิบสองตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาหรือเบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งแปดสองสองหนึ่งสามสอง
ค่ะ ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามคุณป้าได้ที่เบอร์โทรที่โชว์ข้างล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการ เอส เอ็ม อี เงินล้านก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ